สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันก่อน เราขึ้นคลิปให้ดูว่าผลผลิตกิโลกรัมต่อไร่ ที่เขาใช้คำนวณผลผลิตข้าวว่าจะได้กี่ตันนั้น หลายๆไร่รวมกันแล้วจะได้กี่ตันนั้นเพื่อคำนวณส่วนต่างจ่ายประกันรายได้ให้กับชาวนานะครับ แต่ทีนี้ก็มีหลายคนถามคอมเมนต์มาในคลิปที่เรา ขึ้นไปหลายคนอยากรู้ว่าเป็นถังอ่ะไร่ละกี่ถัง ก็ วันนี้เลย มาเล่าให้ฟังครับแต่ว่าไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าไปไปอ่านเจอใน พันทิปก็เลยเอามาเล่าให้ฟังต่อ นะครับ วันก่อนขึ้นคลิปว่าอย่างนี้ครับผลผลิตกิโลกรัมต่อไร่ข้าวห้าชนิดสำหรับคำนวณผลผลิตในการรับเงินส่วนต่างประกันรายได้ข้าวปี สองห้าหกสามทับหกสี่ ก็มีข้าวหอมมะลิ สามร้อยหกสิบกิโลกรัมต่อไร่ หอมมะลินอกพื้นที่สี่สี่ห้า ข้าวหอมปทุมหกแปดห้าข้าวเจ้าหกหนึ่งศูนย์ข้าวเหนียวสามเก้าหนึ่ง ทีนี้ก็มีคนถามว่าอยากรู้เป็นไร่อยากรู้เป็นถังอ่ะต่อไร่ เราก็เลยไปค้นคว้าไปเจอในพันทิปแต่ไม่แน่ใจนะครับอันนี้มาเล่าให้ฟัง เขาบอกว่าถ้าเป็นข้าวเปลือกนะครับ คิดเป็นข้าวเปลือก เขาบอกว่าสิบกิโลกรัมนี่เป็นหนึ่งถังเขาบอก ถ้าสิบกิโลกรัมเป็นหนึ่งถังนะครับ ก็เอาสิบหารนะครับอย่างเช่นข้าวหอมมะลินี่สามร้อยหกสิบกิโลกรัมต่อไร่นี่ก็เอาสิบหารก็ได้ประมาณสามสิบหกถัง ต่อไร่นะครับ ข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ก็เอาสิบหารก็ราวๆ สี่สิบสี่จุดห้า ถังต่อไร่ หอมปทุมเอาสิบหารก็ หกสิบแปดจุดห้า ถังต่อไร่ อันนี้ข้าวเจ้าก็ หกสิบเอ็ดถังต่อไร่ข้าวเหนียวก็ สามสิบเก้าจุดหนึ่ง ถังต่อไร่ประมาณนี้ครับถ้าเอาสิบหารนะครับ เขาบอกว่าสิบกิโลกรัมข้าวเปลือก เป็นหนึ่งถังนะครับ แต่ ในพันทิปเขาก็อธิบายเพิ่มเติมว่าถ้าเป็นข้าวสารสิบห้านะครับเออ เราอันนี้ เราก็ไม่แน่ใจไม่แน่ใจนะครับก็ นำมาเล่าให้ฟังครับ ถ้าเป็นข้าวสารให้เอาสิบห้าหารคือสิบห้ากิโลกรัมข้าวสารเป็นหนึ่งถังเขาบอก แต่ถ้าข้าวเปลือก สิบกิโลกรัมข้าวเปลือก เป็นหนึ่งถัง นะครับถ้ากิโลกรัมพวกนี้ก็เป็นกิโลกรัมข้าวเปลือก ต่อไร่พวกนี้นะครับ ก็ลองสิบหารดูก็จะรู้ว่า ได้กี่ถังต่อไร่ข้าวห้าชนิดนี้นะครับ ถูกไม่ถูกยังไงก็ ต้องขออภัยเพราะว่าอันนี้ไปอ่านในเว็บไซต์พันทิปมานะครับ สวัสดีครับ